กดกดตาย เจ็บพี่เจ็บพี่
กามมอนมีเหตุผลที่กูไม่ต่อย
พี่นะเจ็บ เอาเหี้ย
I keep it gangsta แต่ทีมทางเรียกถอย
มันเจ็บ
เธอบอกกับกูช่วยคิดถึงใจกันหน่อย โอกาสที่สองไม่ได้มีกันบ่อยๆ เธอเข้ามาอ่อยแต่กูมีสาวรออยู่บ้าน กูสู้ไม่ถอยเคยไม่มีคนอยู่ข้างเงินช่วยแก้ความเหงาแต่กูก็ยังเศร้าอยู่บ้าง ฝันกูแม่งโคตรใหญ่กูจะเป็นบอสไม่ใช่ลูกจ้างทั้งแทงกูครั้งหนึ่งครั้งที่สองมึงก็แทง กูอาจต้องขอบคุณมึงกูได้บทเรียนราคาแพง มึงต้องไปเช็คสภาพถ้ามึงคิดจะมาแซง เธออยากให้เช็คช่วงล่างเธออยากโชว์เครื่องเธอแรง แดกแต่ยาไม่แดกข้าวอีกไม่นานก็เพราะหวาดกลัว อย่าไปอินกับอินเทอร์เน็ตมากบางทีพวกแม่งก็มั่ว เดือนนี้ได้ห้าแสนเขาต้องสบายกูไม่ต้อง make sure เย็ดแม่กูแม่งเทินจัดกูแม่งรวยชิบหายไปไม่ต้องไปทัวร์กูชงได้ว่าหาเงินยังไงไม่ให้โดนจับวุ่นวายในชีวิตจริงไม่ใช่อยู่แต่ข้างในโทรศัพท์ถึงกูทำมันไม่ง่ายแต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัดจะพูดอะไรก็พูดไปกูไม่สนใจหรอกข่าวลือ คำพูดมึงไม่มีค่าสักพักกูว่าเดี๋ยวคนก็ลืม ไม่ต้องโทรมากูไม่ให้ยืม มึงบอกกูเปลี่ยนไป แต่มึงทำอะไรไว้กูไม่ลืม แต่มึงทำอะไรไว้กูไม่ลืม และจีล็อกกูไม่มีใบ ยี่สิบเอ็ดนัดอยู่ข้างในปืน มันไม่รักมึงจริงๆหรอก มันไม่รักมึงเหมือนที่มันบอก กูได้แต่หวังว่าสักวันมึงจะดูออก ว่ามันไม่รักมึงจริงๆหรอก กูแม่งเคยเกือบบ้าต้องกลับพัทยามาจูนใหม่ บางคนแม่งมองกูบ้า เพราะว่าความฝันกูมันดูใหญ่ ยื่นพลังให้สาวในสตูกูถามเธอว่าเธอดูดไหม ซื้อรองเท้าให้เธอหลายคู่ไม่มีคำว่าแพงหรอกถ้าถูกใจ บนคอมึงโมอีฟแต่ว่าบนคอของกูไอซ์เอ้ย feel เลยยังโอมกูบอกให้พวกแม่งดูไว้ กูลูกค้าประจำเอมบาซี they always treat me right มองไปสองปีย้อนหลังว่าแม่งมีใคร believe กูไหม กูกล้าตอบได้เลยว่าไม่ชีวิตกูทอยลูกเต๋าไอ้ roll the dice in พี ที วาย keep that fire ทุกสิ่งที่กูทำมันมีราคาไว้เช็ค the price double G until we die จะพูดอะไรก็พูดไปกูไม่สนใจหรอกข่าวลือ คำพูดมึงไม่มีค่า สักพักกูว่าเดี๋ยวคนก็ลืม ไม่ต้องโทรมากูไม่ให้ยืม มึงบอกกูเปลี่ยนไป แต่มึงทำอะไรไว้กูไม่ลืม แต่มึงทำอะไรไว้กูไม่ลืม และจีล็อกกูไม่มีใบ ยี่สิบเอ็ดนัดอยู่ข้างในปืน
อย่าหลังโลดต่อ
ตัวมันแตกแล้ว